เราเกิดมาสร้างบารมีกันนะจ๊ะ มาทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีก็ต้องสร้างกันให้มันเต็มที่เพราะเราใช้บุญเก่ากันไปทุกวัน มีวันหมด ก็ต้องสั่งสมบุญใหม่ให้มันเกิดขึ้นทุกวันเช่นเดียวกับที่บุญเก่าหมดไปทุกวัน เพราะบุญเป็น เป็นพลังงานที่พิเศษ ที่จะทำให้เรามีความสุข และความสำเร็จในชีวิต ทั้ง ในมนุษยโลกและในเทวโลก รวมทั้งในสังสารวัฏ ในสังสารวัฏที่ไม่มีอะไรแล้วมีแต่บุญกับบาปเท่านั้นแหละที่ปะทะกันอยู่นี่ต้องพูดตอกย้ำซ้ำเดิมกันไปทุกๆวันแหละ แล้วก็ตัดสินกันที่บุญที่บาป เรา ดูข้อสรุปที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสรุปว่า ชีวิตในสังสารวัฏสิ่งที่ควรทำคืออะไร บรรทัดเดียวนี่ ดีมากเลยคือ ละชั่วทำดีทำใจให้ใส เห็นไหมจ๊ะ คือบุญบาปแค่นั้นเอง จนกระทั่งใจมัน บุญเหนือบุญเหนือบาปแล้ว มีบุญเต็มเปี่ยมที่มันพ้น จากภาวะของภพไป เป็นความบริสุทธิ์ของดวงจิต ทำให้จิตมีคุณภาพและก็มีอานุภาพ มากๆ